สวัสดีค่ะ สบายดี มิงกะลาบา Merry Christmas นะคะ วันนี้วันที่ 25 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ อากาศเย็น Happy Merry Christmas ค่ะ แม่อุ๊ยเก็บกวาดบ้านค่ะ หน้าแล้งแบบนี้ แม่อุ๊ยเจองูเลื้อยในบ้านหลายตัวก็เลยเก็บกวาดบ้านนะคะ อะไรที่รกๆก็ไม่สุมไว้นะคะ กลัวงูค่ะ ที่แสมสารเนี่ยงูกระปะเยอะมากเลยค่ะ งูเลื้อยไปเลื้อยมาแม่อุ๊ยก็กลัวว่าเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงจะไปโดนกัดนะคะ แล้วก็คนด้วยค่ะ เลยเก็บกวาดไม่ให้เขามาซุกนะคะหมาของแม่อุ๊ยเนี่ยชื่อเคอร์เลตนะคะ ไม่รู้ว่าใครเอามาทิ้งไว้แม่อุ๊ยเลยเก็บมาเลี้ยง น่ารักดีค่ะ แล้วเขาก็เป็นหมาที่หวงบ้านมากๆ แล้วก็หวงเจ้าของมากเลยนะคะ ดุดุค่ะ แต่ก็ไม่เคยกัดใครค่ะ แม่อุ๊ยกวาดบ้าน เจอหัวมันมือเสือค่ะแม่อุ๊ยกวาดบ้านเจอมันมือเสือจ้า เดี๋ยวจะไปทำเมนูปิ้งกันดีไหมคะเราจะปิ้งมันมือเสือกินกันนะคะ เก็บเศษไม้ไปปิ้งมันดีกว่า อากาศเย็นนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวแม่อุ๊ยจะเก็บ เศษไม้ไปปิ้งมัน มาค่ะไปปิ้งมันกันดีกว่าหน้าหนาวเราต้องลองทดลองปิ้งมัน อากาศเย็น อากาศเย็นแล้วนะคะ แม่อุ๊ยก่อไฟปิ้งมันดีกว่า แม่อุ๊ยเก็บเศษไม้มา ก่อไฟแบบโบราณกันนะคะ นี่ค่ะมันมือเสือ ก่อไฟก่อนนะคะ ติดไหม ก่อไฟแบบนี้ อุ่นดีนะคะเพื่อนๆ แม่อุ๊ยก็พยายามก่อไฟอยู่นะคะ ถ้าเป็นเด็กๆสมัยนี้คงก่อกันไม่เป็น แม่อุ๊ยเป็นเด็กโบราณ <laughs> ก่อไฟได้อยู่นะคะ แต่ถ้าไปอยู่สมมุติว่าไปอยู่ในป่าในเขาอะไรเงี้ยก็ต้องมีไฟแช็กนะคะ จะทำแบบขูดๆแม่อุ๊ยก็ทำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นเตาฟืนแบบโบราณนะคะ ใช้ดินเป็นที่รองไฟเตาไฟค่ะ ทางเหนือหรือว่าทางพม่าทางลาวก็ยังใช้แบบนี้อยู่ใช่ไหมคะ มันคลาสสิกดีนะคะ โบราณแต่ว่ามีประโยชน์ค่ะ ใช้ไม้ที่แห้งๆ ให้เกิดประโยชน์ในการก่อไฟนะคะ
เป็นเตาไฟแบบโบราณนะคะ
ทางภาคตะวันออกของประเทศไทยนี่ไม่ค่อยหนาวอะค่ะ
แม่อุ้ยจะลองใช้เตานี้ปิ้งมันกิน
แต่ทางเหนือทาง ลาวทางพม่าที่อากาศหนาวๆใช้แบบนี้ดีมากเลยนะคะ
ก่อนอื่น ไฟไม่ติดค่ะ
บ้านแม่อุ๊ยอะไม่ค่อยหนาวค่ะ ก็จะไม่จุดอะไรแบบนี้บ่อยๆอะค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
มันไม่ได้กับอากาศในพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยค่ะ
ขอเวลา จุดไฟให้ติดก่อนนะ จะติดไหมเนาะ
ยังไม่ติดนะคะ ต้องจุดใหม่ค่ะ ต้องเอาไม้เล็กๆขึ้นมาใหม่ เรียงไม่ถูกนะคะ ต้องเอาไม้เล็กขึ้นเป็นเชื้อเพลิงก่อนค่ะ แม่อุ๊ยไม่ได้มี กากมะพร้าว หั่นไว้อะนะคะ ก็เลยใช้ไม้ลูกชิ้นที่กินเหลือค่ะ เป็นไม้เชื้อเพลิงนะคะ
ต้องให้ติดไม้ลูกชิ้นก่อนนะคะ อ้าวติดแล้วติด ติดแน่ติดแน่ ด้วยความตื่นเต้น เอามันใส่เลยนะคะ วางตรงนี้ วางตะแกรง ตะแกรงหน่อยนะคะ เนี่ย โอ้ยหล่น <laughs> ตะแกรงก็หมดสภาพแล้ว
นึกถึงหน้าหนาวนะคะ แม่อุ๊ยจะได้กินมันมือเสือปิ้งแล้ว ปิ้งเลย โอ้ย โอ้ยลูกใหญ่มากเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ตะแกรงแม่อุ๊ยก็พังแล้ว เอ้ย นี่นี่นี่ ต้องอร่อยแน่เลยค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะ มันมือเสือปิ้ง แบบโบราณเลยค่ะ ปิ้งไปประมาณเกือบ1ชั่วโมงนะคะ แม่อุ๊ยก็คิดว่าน่าจะสุกใช้ได้แล้วค่ะสำหรับมันมือเสือปิ้ง เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ามันอร่อยไหม แม่อุ๊ยเคยทำแกงบวชมันมือเสือไปแล้วนะคะ คราวนี้ลองปิ้งดูบ้าง มันมือเสือก็จะเหมือนคล้ายๆสีมันม่วงนะคะ แต่ว่าหัวมันจะมี น้ำเมือกเมือกนิดนึงนะคะ แต่มันอร่อยค่ะ หากินยากอยู่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแม่อุ๊ยนะคะ ตอนนี้ แม่อุ๊ยก็ได้คนติดตาม 1,000 ขึ้นไปแล้วค่ะ ยังขาดเวลาค่ะ ยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ หอมมากเลยค่ะ แม่อุ๊ยก็ปอกเปลือกแล้วค่ะ ข้างในเป็นเนื้อสีขาวค่ะ
กินได้ค่ะ กินได้หอมอร่อยมากเลย
หอมค่ะ
โจ๊ะเลย เคยแต่แกงบวชนะคะ อันนี้ กินแบบปิ้งมั่ง
สำหรับคลิปนี้แม่อุ๊ยก็ขอขอบคุณนะคะ
อืม อร่อยมากค่ะ
ขอตัวไปกินมันปิ้งแสนอร่อยก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน